สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขบวนอะไรนะ555หรอ มีน้ำมันด้วยนะครับเอ้ย553มีน้ำมัน อ๋อน่าจะเป็น553นะครับเพราะว่า553บางทีก็ เอาน้ำมันมาด้วยนะครับ553บางทีก็เอาน้ำมันมาด้วยนะครับ มีน้ำมันมาด้วยนะครับวันนี้553 432เพิ่งออกไปนะครับ มาไม่ทัน432มีน้ำมันมา3พ่วงนะครับ53เอาน้ำมันมาด้วยนะครับโอ้โห ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับบ้านปอกแป๊กหรือเปล่า5106นะครับ เอาน้ำมันมาด้วยนะครับนี่ครับ4คันเลยเนี่ย4พ่วงเลยนะครับ4ถัง บางทีก็จะติดมากับ555นะครับ แต่ขากลับเอาไปกับ556นะครับ โอ้ยาวมากนะครับยาวแบบ ยาวมากๆเลยนะครับ554เนี่ย แล้วยาวแบบนี้ตลอดนะไม่มีแบบตก ไม่มีวันไหนที่มาสั้นๆเลยนะครับ เป็นการขนส่งที่ยาวมากๆเลย ยาวมาก ดูสับเปลี่ยนดีไหม เขาน่าจะเอาถังน้ำมันไปเก็บไว้เฉยๆอะ นานๆเราจะเห็นรถไฟเข้ารางนี้นะครับ รางไหนวะเนี่ย ราง8ราง9นี่ครับ เขาเอาน้ำมันมาไว้นะครับ แต่ไม่ได้มาดู นี่ครับเขามารางนี้ ราง ที่ใช้เป็นประแจมือนะครับ เดี๋ยวก็จะไปต่อ553อีกนะครับทีนี้ แต่อาจจะไม่ได้ดูถึงขนาดนั้นนะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวจนเกินไป นะครับผม เดี๋ยวดู อีกทีก็ถอยเข้าย่านแล้วกัน นะครับ ขบวนท้องถิ่น 439 นะครับ 439 ตามเวลานะครับ เดี๋ยวหาที่ถ่ายก่อน มีไอ้หลามมะเนี่ย ไม่น่าจะมีไอ้หลามนะ มาตรงนี้1043จะยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะครับ หรือว่าอาจจะได้เลขอื่น โอ้แต่เสียงไม่น่าใช่นะครับ โอ้ตีคู่กันมาเลยครับ โอ้โห เอาตีคู่กันมาเลย เอา โอ้ตีคู่กันมาเลยครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ โอ้โหไอ้ RHN เร็วกว่า RHN เร็วกว่า โอ้โห 43 โอ้ยังอยู่นะครับแหมเสียงนี่ใช่เลยนะครับ เฮ้ยเสียงเหมือนไม่ใช่แต่ว่าใช่นะครับ1043นะครับ โอ้โห ตีคู่มาเลยเมื่อกี้ โอ้โห แม่ RHN เร็วกว่า ได้ภาพสวยเฉยเลย เดี๋ยวรถหนักเดี๋ยวถ่ายรถหนักนะครับ ผมชอบถ่ายรถหนัก ไอ้553น่าจะเป็นรถเบานะครับ554น่าจะเป็นรถหนักนะครับ1043ยังอยู่นะไม่ไปไหนนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะไป กับ430ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ ตั้งแต่วันรถหัวรถจักรCSR เสีย แต่ยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับ สงสัยรักแก่งคอย 1043นะมาแล้วนะครับ ชุมทางบัวใหญ่ โอ้โหเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอยู่ผมย้อนกลับไปดูวิดีโอ ตั้งแต่เมษานะครับผมเหยียบหินนะครับตั้งแต่เมษาเลยนะครับ เห็นเริ่มตั้งแต่เมษานะครับช่วงมีนาก็ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวลองย้อนไปดูมีนาก่อนว่าเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยว แต่ว่าผมเห็นนะตั้งแต่เมษานะครับเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ เมษาเห็น1043แล้วนะครับ แล้วก็เห็นยาวๆเลยนะครับอยู่ยาวๆเลย เริ่มหมองแล้วเนี่ย เดี๋ยวเติม439เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้553ถอยมาต่อแล้วก็ถอยยาวไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่รางนั้นเดี๋ยว418จะมาแล้วนะครับตอนนี้ 4:45 แล้วนะครับตอนนี้418ช้านิดหน่อยนะครับ418ตามเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเราดู553รถหนักนะครับ418ตามเวลานะไม่ได้ช้าเลยนะครับ553น่าจะรอลมนะครับจอด ต่อพ่วงแล้วก็รอน่าจะรอลม โอ้ยออกปะน่ะ418ตามเวลานะครับ อยู่น่าจะใกล้เข้าหนองบัวลายแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะเติมน้ำมันรางนี้แหละแต่ว่าไม่ทันนะไม่ทัน418เมื่อกี้วิ่งตีคู่กับ เมื่อกี้วิ่งตีคู่กับ RHN นะครับ <laughs> ตีคู่กับ439เลยนะครับ เอ้ย หนักครับรถหนักครับ โอ้ควันดำปีเลยนะครับ มันก็แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับ รู้อยู่ว่าเป็น แต่ว่ามันเป็นเกลือแต่ผมไม่รู้ว่ามันรสหนักหรือรสเบาไง เกลือไม่รู้เกลืออะไรนะครับเกลือแบบเกลือขายนี่เหรอ น่าจะเป็นกระสอบนะอยู่ข้างในกระสอบเกลือหรือเปล่า อันนี้มันเสียงเวลามันกระแทกมันเหมือนรถหนักเลยนะเนี่ย ผงขาวๆนี่ผงอะไรผงเกลือเหรอ 439ยังเติมน้ำมันไม่เสร็จนะครับ418ตามเวลานะครับบีบเข้ามา553ต้องหลบเข้าราง4นะครับ มาเติมน้ำมันรางที่4นะครับเพราะว่าเติมราง3ไม่ทันนะครับ418บีบจัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการกระแทกกันนะแต่วันนี้ทำไมดูเบาจัง โอ้วันนี้ไม่แรงเลยว่ะ ดูเดินหน้านะครับเปี้ยงเลยนะครับ เดินหน้านี่เปี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอา439ยังเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะครับเหลืออีกคันหนึ่งยังเติมไม่เสร็จนะครับ เติมได้แค่คันเดียวเองนะครับ เดี๋ยวจะเติม CSR ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้418ไปก่อนนะครับ ไอ้เอารอยหินวางไว้นิดเดียว เป็นเสียงตึงตั้งตึงตั้งเลยนะ53วิ่งขึ้นเขานี่สวยมากเลยนะครับ54อ่ะ418ตามเวลาเลยนะครับ บีบจัดเลย ต้องรีบหลบ553เข้าราง4นะครับไม่งั้น418รอทางแน่นอนเลย เอา จอดเติมน้ำมันนะครับ 439ยังเติมไม่เสร็จเลยนะครับ553ก็บีบ439นะครับ418ก็บีบมาอีกนะครับ418บีบ553นะครับ ทำให้439ยังเติมยังไม่เสร็จเลยนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ พอรอ2คนยังอยู่นะครับ439เติมได้แค่คันเดียวนะครับ ก็ไปจอดยังไม่ได้นะครับ จะมาเติมตอนเช้าก็ไม่ได้ก็ต้องรอนะครับ เติมได้แค่เครื่องเดียวเองนะครับอีกเครื่องหนึ่ง ยังไม่ได้เติมนะครับ ยังจอดติดเครื่องอยู่เลย553ถอยหลบให้439เติมน้ำมันนะครับ418ช้า3นาทีนะครับ439ก็เดินหน้าเติมคันที่2นะครับจะได้จอดพัก โอ้งามล้อมันเลย อันนี้ก็รอเข้าย่านนะไม่ใช่554นะครับเนี่ย เหมือน554เลยใช่ไหมจอดอย่างนี้ โอ้ไม่ใช่นะครับ เข้าชุมทางบัวใหญ่เหลือช้า2นาทีนะครับ ได้เวลาคืนตรงไม่จอดป้ายหยุดรถเนินสวัสดิ์นะครับ แต่ว่า432จะจอดป้ายหยุดรถเนินสวัสดิ์นะครับ แท็กไม่เขียว ฝั่งทางนี้ไม่เขียวแสดงว่าไม่มีรถมานะครับ แม่43เอ้ย1043เนี่ยจะได้ไปทำ418เมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้อีกนานแค่ไหนนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะวันนี้
ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
วันอังคาร
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลา ที่3เป็นขบวนรถของสีเรื่องขบวนที่418ต้นทางหนองคายปลายทางนครราชสีมาค่ะ
หนองคายนครราชสีมานะครับ
รถที่จะลงจากขบวนรอการติดต่อและสัมภาระของท่านที่ลานจ ขบวนมาทางเดียวว่าจะต้องเที่ยวถูกต้องค่ะ ขบวนรถพรีเมียมจากสถานีชุมทางบัวใหญ่พร้อมถูกต้องส่งผู้โดยสารบ้านดอนบัวค่ะ
ขบวนนี้แหละบีบอ่ะ <laughs> บีบมาเลยนะครับ
ชุมทางสามบ้านไร่ชุมแพบ้านดอนใหญ่ชุมทาง468
มีคนเหรอ
บ้านมะค่าบ้านหนองทองเมืองสูงชุมทางแสมบ้านแกลงบ้านเกาะ ทางสุราษฎร์ธานีนครราชสีมาค่ะ
ช่างเครื่องดูอะไรอ่ะ 439เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห439รอตั้งนาน1043นะครับเนี่ย อันนี้รอคนหรือเปล่า เหมือนเดินมาอยู่ข้างบนนะครับ น่าจะรอคนนะครับ รอคนจริงด้วย อัดมาแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะเติมน้ำมันอีกอ่ะ ใช่เหรอ อันนี้10อะไรเนี่ย1024ไม่เติมนะครับ สงสัยรอบขึ้นช้า1031 31ครับ นึกว่าจะเติม ควันดำปีเลยครับ1031เนี่ย ทีนี้553จะ เข้าย่านตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนถอยเข้าย่านนะครับ ตอนเดินหน้าไปไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้ง เพราะว่ามันดูบ่อยแล้วมันจะยาวเปล่าๆนะครับ หลังจากที่418ไปนะทุกขบวนก็รอ418ขบวนเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับ417นะครับ เพราะว่าอยู่คนละทาง เดี๋ยวไปดู ตอนถอยเข้าย่านกันนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ มันต้องสมกับ ชุมทางบัวใหญ่นะครับแต่สถานีเนี่ยไม่ใหญ่ไม่มันใหญ่ก็จริงแต่มัน เขาสิ่งอำนวยความสะดวกมันไม่เยอะนะครับผม คือปากช่องยังดีกว่านี้นะครับสถานีอ่ะ นี่ครับ ทางเขาย่านนะครับ อันนี้เป็นทางข้ามที่เขาทำใหม่นะครับ โฟล์คลิฟต์คันใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวรถเขาจะมาจอดตรงนี้นะครับ54ออกประมาณ ตอนนี้เกือบ 5:30นะครับประมาณ 5:30ก็จะออกประมาณ เกือบทุ่มหนึ่งนะครับ เป็นท่าเรือบก นี่ครับเตรียมโหลดแล้วโฟล์คลิฟต์อ่ะ คันหนึ่งยกขึ้นคันหนึ่งยกลงนะครับ ไม่งั้นก็แบ่งกันคนละครึ่งขบวนนะครับซ้ายขวา เบาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแค่ถอยมานะครับไม่ได้ดูถอดนะครับ โห รางตรงนี้แน่นมากนะครับ เขาไม่ดับเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าโฟล์คลิฟต์2คันเร็วมากนะครับ แล้วคนขับโคตรฝีมือนะวางปุ๊บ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  เรียบร้อย แม่เสียงเบรก54แล้วมันฟีดฟีดดีจังเลย ตอนนี้ยังเป็น54เอ้ย553อยู่นะครับตอนนี้ พอจอดปุ๊บ จะกลายเป็น554ทันทีนะครับ รอดูตอนจอดนะครับ แฟบแฟบ จอดยัง ยังไม่จอดนะครับยังไม่จอดยังเป็น553อยู่นะครับ จอดเอียด เอ้ยไม่ใช่ดิ554ต้องเริ่มจากการต่อพ่วงดิ เพราะว่า553ต้องถอดพ่วงก่อน ต้องถอดพ่วงนะครับ ถอดหัวแล้วจอดอ่ะถึงจะกลายเป็น54เรียบร้อย53โอ้ยังอีกยังอีก ยังนะครับยัง เรียบร้อย จะกลายเป็น554แล้วครับผม ขบวน417ช้า5นาทีนะครับ ช้า5เดี๋ยว ว่าจะไปถ่ายหัวขบวนสักหน่อยเดินไปทันไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่นะครับ ดูตอนเร่งออก โอ้ มาแล้วครับ417ครับผม ไกลเหมือนกันนะเนี่ย มาแรงนะมาแรง อุ้ยถือนิ่งขนาดไหนก็สั่นอยู่ดี ไปดูหน้าขบวนกันนะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
จอดแล้วช้า 5นาทีเลยนะครับผม
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่417ต้นทางนครราชสีมาปลายทางอุดรธานีค่ะ
417นะครับขบวนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราดักตรงนี้มันน่าจะลั่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงเร่งออกไง ผมดักตรงนี้เลย น่าจะลั่นมากๆเลยนะครับ
ผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ
เดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีคี 5183 มาอีกรอบนึงนะครับ
ขบวนรถที่เข้าจอดสถานี ชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารป้ายหยุดรถเนินสวัสดิ์หนองบัวลายศาลาดินหนองมะเขือเมืองพลบ้านหานบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปค่ะ
อุ้ยหวีดเพราะมากนะครับ37โอ้เขียวแล้วนะครับ ดูดิโอ้ ลั่นมากนะครับ ลั่นมาก อัดเข้ามาอีก ออกต้นทางช้า3 นาทีนะครับ37 1016 47นะครับ1046นะครับผม ก็เป็นชุดเดิมนะครับ โอ้อัดไปสุดเลยนะครับ สุดแล้ว สุดจริงประหลัดบอกนะครับผม สวัสดีครับ